สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพุธที่ ยี่สิบแปดพี่น้องครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องครับตอนนี้น้ำมันที่ตลาดนัดโคกบุบานหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายพี่น้องครับผมขาย ซี เค Ford Mix ถุงละสาอันสามร้อยเก้าสิบบาทผมส่งเก็บเงินปลายทางพี่น้องครับถุงหนึ่งหากิโลหรือว่าผู้ใดต้องการแล่อะไรยุ่งพี่น้องครับก่อนหนึ่งหากิโลก่อนละสี่ร้อยสามสิบบาทพี่น้องครับผู้ใดสนใจติดต่อผมเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ไปเบิ่งราคาควายพี่น้องไปไหนครับครับวันนี้คือบรรยากาศนะครับตลาดนัดโคกบูบันหันพี่น้องครับบอกเลยว่าคนหลายนะครับควายกับหลายตอนนี้เริ่มมีควายงามๆของว่าขนาดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเบิ่งทางแรกก่อนเบิ่งแทงรูแทงรู
แท้วงครับ
โอ้แทงวงตี
สวัสดีครับ
ไอ้เขาจึงว่ามันแทงลูกแทงรูฟาร์มไหมครับ <laughs> เอาวันนี้เอาแม่ตัวขโมยนี่
วันนี้เอามาสี่ตัวครับควายแม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็แม่สาวน้อยควายดอนกับควายดำน้อยครับ
อ๋อนี่มาน้ำกันบ่ครับนี่
แม่นครับ คุณลุงครับ
ลุงกับหลานโอ
มื้อนี้เอาควายมาหลายแล้วสิให้ลุงมาจูงช่วยครับ
้ยเพิ่น โอ้
บ่ได้เขาได้มาตัวเดียวกันเขามาผู้เดียว
ครับบันี่เอาไอ้ถามแน่ตะกี้
คันคันมีเด็กคันมีเด็กก็สิมาผู้เดียว
ตะกี้คือหาสื่องัวขายงัวงามมันคือเดี๋ยวคือควายมาขายมาสิเนี่ย่
เอ อตามตามเศรษฐกิจแล้วก็ตาม
ตามกระแสบ่
ตามกระแสนะครับพี่แล้วก็ตามแบบว่าเราซื้อได้เนาะคันซื้องัวได้ก็คือขายงัวขายซื้อควายได้ก็ขายควายครับ
เขาซื้อได้ อ่าโอเคควายใหญ่มาครับมือนี่
ก็ควายใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่อยู่เนาะเอาจุงไอ้เบิ้งนะทีนี่พี่น้องครับเอาหนีมาเบิ้งครับตัวแรกเอาตัวได้ดีตัวตัวสาวเนาะ
นี่ครับ ตัวดอนก็ได้ครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อนในวันนี้ครับตัวนี้งามนี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญครับ
เป็นลูกเก้าเจริญอายุครับผม
อายุปีกว่าๆครับสิบห้าเดือนได้พี่
อายุปีกลัวว่าสิบห้าเดือนเนาะ
ครับ
ความสูงของนะครับตัวนี้ประมาณ
ความสูงร้อยสามสิบบวกลบครับตัวนี้
ร้อยสามสิบบวกลบเนาะ
ครับ
ราคาครับ
ราคาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะเอาละตัวสีเลยครับ
ครับ ตัวดอนกับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยคือกันลูกไข่มุกขาวครับพี่
ตัวนี้กับสองหมื่นเจ็ดพันกันลูกไข่มุกขาว
ความสูงร้อยยี่สิบห้าครับ
ตัวแม่ทั้งสองตัวเลยเนาะ
ตัวเมียครับ
เอาพี่น้องครับลูกไข่มุกขาวเนาะตัวนี้นะครับเห็นเบิ้งตัวแม่เบิ้งขาวๆไปก่อนครับบัดที่นี่แม่ลูกไงได้ครับ
แม่ลูกครับ เอ่อ เปิดไว้ห้าหมื่นครับลูกลูกสร้างอุดรครับแม่สูง
แม่นี่แม่ อันนี้แม่สูงเท่าไรครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับ ลูกช้างอุดร
ลูก แม่ร้อยสี่สิบสองสั่งอุดรปกติแม่ได้สูงร้อยสี่สิบก็คือราคาแสนกว่าบาท
ครับ แมนครับ
เมื่อนี้คือได้ลูกสาวอุดรไปพร้อม
แมนครับ เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะแม่นี่สูงร้อยสี่สิบสองนะครับตัวนี้หาหมื่นเท่าไหร่ครับหาหมื่นถ่วนเลยเอาพี่น้องครับคนห้องไว้หาหมื่นถ่วนถ่วนไว้นะครับเอาไปที่นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจติดต่อนะครับที่นี่
เอ่อ ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook อะ แทวุง แทวุงนะครับ พี่น้อง แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์หกห้า ครับ เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ พี่น้อง
เอาหมูหันขายซีเคฟอร์ดมิกนะครับแล้วก็ทั้งของคนของควายนะครับเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ใส่ดีว่าของคนนะ
ของคนกับการันตีดีอยู่พี่ ออกงานทีละเทียนี่ข้างเหลืองเลยครับ นานๆลง
<laughs>
นานๆลงอีหลี
เตี้ย เขาเรื่องของเต้ให้ผู้ได้กิน
เจ้าของเลยทดลองเลยโอ้ยเฮีย
เต้
ก็รู้จักแล้วเจ๊
เอา ป้างามครับพี่น้องครับขออยากเบิ้งก่อนนะครับ เอาเท่าไรครับต้นสี่ เอาขออยากติดกล้องนะถ่ายคลิปนะครับไอ้ เอามาตัวครับมือนี่
มาสองตัวครับ
สองตัวได้ขายตัวแล้ว
ขายตัวหนึ่งครับ
ขายตัวหนึ่งเอาไอ้ตัวนี้มันอายุเท่าไหร่ไอ้ประมาณ
ประมาณสิบประมาณสามปีครับ
สามปี เอานะครับ
เขียวคู่สองเขียวคู่สอง
เอาแควน่าจะแควขึ้นซี่คู่เนาะ แควขึ้นสองคู่พี่น้องครับ ตัวนี้ ไอ้ครับตัวสี่นี่เพิ่นให้ราคาได้แล้ว
เพิ่นให้สี่หมื่นกว่านี่แหละครับ
สี่หมื่นกว่า
แม่นครับ
ไอ้เจ้าจะบาทที่นี่
ผมจะหาหมื่นกว่าครับ
หาหมื่นกว่ามันอายุประมาณสี่ปีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
สี่ห้าปีนะครับนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับถือว่าเป็นควายคุ้มฝูงได้เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับอายะถอยหันเป็นควายคุ้มควายคุ้มฝูงได้ตัวนี้ครับ จะได้หาหมื่นนั้นไว้
ไปหาหมื่นกว่าไปหมดแล้วครับ
หาหมื่นกว่า
กว่าหน่อยกว่าหลายก็มีหมองบอกกันนี่แหละครับ
แม่นบ่ครับ เอานะครับหาหมื่นกว่าเขาได้ก็ได้เนาะไอ้เนาะ
ครับ
มันสูงอะไรประมาณความสูงเขาเนี่ย
ผมก็บ่ได้วัดมาแล้วครับวัด
บ่ได้วัดมาเนาะเอาสิผู้ใดสนใจติดต่อในไอ้
ครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าห้า
สามห้าห้า
เก้าสามสี่เจ็ด
เก้าสามสี่เจ็ดไอยังครับไอ้
ยอดครับ
ไอยอดเนาะเอาผมขอไม่ขึ้นนะครับผมอยู่จังหวัดใดไอ้ไอยอดเนี่ย
อยู่กุลังนี่แหละครับ
อยู่กุดลังโอ้ เอาพี่ผมถามหน่อยถ้าตัวงี้ใช่พี่ซื้อได้ราคามันเท่าไหร่ ซื้อได้ราคาจริงๆอะ
สี่หมื่นกว่าสี่หมื่นสามพันสี่พันอ่ะ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่ถ้าไปถึงบ้านพี่ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่
มันบวกไอ้เก้าพันได้
เก้าพันห้า
มัน
แสดง
มันบวกไอ้เก้าพันมันสี่หมื่นสามได้บวกไอ้เก้าพันได้ฮอดบ้านได้
ประมาณห้าหมื่นสอง มันก็เลยมีต้นทุนในการเดินทางเนาะ
แม่
อ่าโอเคขอบคุณครับ อ่าพี่น้องยางต่อสวัสดีครับพ่อ เอาผมยางต่อก่อน อ้าวสวัสดีครับพ่อ เอามาตัวละมือนี่ สองลำ สวัสดีครับพ่อ
เออเดี๋ยวท้ายอันหมูหันไปให้พี่น้องมึงเจ้าก่อน
หมูหันมาได้ไหนครับ
เออเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมูหันก็ซื้อเอ็มร้อยไปปากเดียวแกในไม้ไปย้ำในก็ถามหา
ครับผม
สั่งแจ้งว่าคือว่าหมูหันคือบ่ขึ้นวัดบ่ปากยังไม่ให้เนี่ยมานะ
พี่น้องครับเบิ้งควายตัวนี้ราคาสามหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับใหญ่คักตัวนี้ครับ คนว่าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองพอเสียงนี่สูงร้อยสี่สิบสองกันมาตัวนี้
เมียนครับ
สูงร้อยสี่สิบสอง
ได้ขายดอกหมูหันคนเบิ่งเปิดเบิ่งเกมก็ได้ขายดอก
แมนบอตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะพอเสียงเนาะ
ฮะ
สามหมื่นเก้าตัวนี้
แมน เมียเดียวนะ
เอายังสี่มาพอเสียง หันห้าอยากขายเร็วๆเนี่ย ราคานี่นะสามหมื่นเก้าแถมซีเคไปถุงหนึ่งเนี่ย
ครับ
เอาบอ
แถมครับแถมสามถุงเลย
ว้าย
ออกไปเลยแถมสามถุง
สามถุงแล้วตี
ครับ
เอานะเอาตัวเนี่ย
แมน
<laughs> เอาพอเสียงไปสนใจติดต่อในพอเสียงขอเบอร์โทรเนี่ย
ติดต่อขอเสียงเลยครับผู้ใดสนอกสนใจครับ
เออ
แถมอาหารให้พร้อมครับศูนย์แปดหกศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
พอเสียงเนาะ
พอเสียงเทวดาสนามครับขายของถือครับเดี๋ยวนี้ครับ
ขายของถึงนะพอเสียงเนาะ
ครับ
อันนี้ควายสูงละสิบสองก็จะกี่แสนบวก
ครับถุงร้อยสี่สองแต่ว่าพอเสียงกับบ่วัดดอกแต่ว่าหมูหันผู้ใดเบิ้งซอยเนี่ยสิแมนบ่
โอ้ยไงมาครับนะพอเสียงเนาะ
เออเนี่ย
ประกันทองท้องแท้
ประกันทองนี่ของแท้เลยครับ ตัวทองไปพร้อมเลย
เออ
เออ
อันนี้คือนะเอาไปนี่คือแถมสามถุงได้พอเสียง
ครับครับ
มันจะเลยยังพอกำไรอ่ะ
ฮะได้ได้ได้เยอะแน่หันละพอเสียงกับตัวมาได้ถือคือกัน
เอาโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมรบกวนนะพอเสียงยางต่อก่อน
ครับขอบคุณครับ
เอานะครับยางต่อนะครับ
ให้เพิ่นให้น้อย เศร้าหกเศร้าเจ็ดเนาะ
เอาพ่อเจ้าจะบาทอะพ่อไปที่นี่
ห้องสามหมื่นสองพัน
อันนี้ควายเผือก อายุเขาได้พี่อ๋อจ้องนั้นเท่าไหร่นี่
ปีเจ็ดเดือนเนี่ยคนมัน
ประมาณปีเจ็ดเดือนจะได้ราคาเท่าไหร่พ่อ
ขายสามหมื่นเลย
ที่ได้ขายสามหมื่นพอเซ็งเขาได้เขาน่ะ เอาให้เอาให้ยี่สิบสามยี่สิบหกเตี่ย เอาพี่น้องครับตัวนี้เป็นควายเผือกที่สมบูรณ์พี่น้องครับอ้วนดีนะครับตัวนี้สูงประมาณร้อย บวกลบสามสิบบ่หัวหอดบ่หอดพี่น้องครับบ่ได้วัดเอาแต่ว่าถือว่าสมบูรณ์ดีเนาะ อ้วนดีนะพอเนาะ หน้าก็งามนะพอตัวนี้แต่ว่านี่บ่สูงมาได้ซื้อเนาะแต่ว่าสมบูรณ์ครับตัวนี้ครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ บ่มีพออยู่บ้านไหนครับทางคนไปน้ำหา อยู่ปทุมรัฐนครเนาะเอาโอเคผมมากวนแล้วนะครับ เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ ซี เค Ford มีคุณนะครับของขายถุงละสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งถึงมันปลายทางครับ อ่า สนใจเบอร์โทรเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง สามห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่น้องครับอันนี้เบอร์โทรผมครับ จะบาทละพ่อตัวนี้ขึ้นขายแล้ว เพลงไหน
บ่ฮู้บ่ฮู้จักว่าราคาจากของเพิ่นซื้อมาบ่ฮู้จักนะ
สามหมื่นกว่าละ สามหมื่น สามหมื่นสี่
เนี่ย
สามหมื่นสี่
เดาไปเลยไปตัวไทยบ้าน
โอ้อันนี้มาจับไว้เพิ่นซื้อ
เอออย่าไปเพิ่นซื้อดอก
โอ้ของผู้ใดล่ะพ่อ
เจ้าของเขาไปทางไหนบุ
เจ้าของบ่มีเจ้าของเตี่ย โอ้ <laughs> เอาแต่ว่าตัวนี้เป็นยังไงพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งลำตัวยาวพี่น้องครับค้านเขาก็ดีแข้งขาก็ใหญ่ เอาเจ้าของบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นนะเพิ่นยืนครอบเจ้าค่ะ บ่มีของดีไป
บ่มีเจ้าของเจ้าของมันฝากไว้เขาฝากไว้
เขาฝากไว้ เอา
บ่ฮู้จักนำเดี๋ยวว่าข่อยว่าอย่าไปถามเราเราบ่ฮู้จักหยังดอก
โอ้
แต่เขียนชื่อเจ้าของก็บ่
วันจันทร์มันกิ้งสูงอย่างนั้น
<laughs> เอางามอยู่นะพอเนาะ
ประชาชนได้ยิบเอาเนาะ
เอาโอ้ผมยังวันนั้นนะว่างตัวนี้งามกว่าอีกพอดีพ่อ เอาสวัสดีครับผม เคยได้มีควายงามไหมครับแม่มื้อนี้
จ้า
ลูกตัวใดครับตัวนี้
อันลูกเบิ้มค่ะ
โทษนะครับแม่ลูกเบิ่มเนาะขออนุญาตติดไม้ด้วยครับเด้อเบิ่มพันล้านนี่บ่แม่
ได้ค่ะ แม่นค่ะ
เอาลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้ครับ อายุเขาได้ครับตัวนี้แม่
อ่ สิอยู่
ประมาณ
ปีกว่าปี
ปีกลัวเนาะ
ค่ะ ปีกว่าค่ะ
ไหนแม่ลองจูงทั้งนี้มั้งนะครับแม่เบิ่งมันทั้งคุณมันหย่อนเสียงนะครับแต่ว่าเนื้อหนังดีแล้วสมบูรณ์ดีนะแม่เนาะ
ทั้งเพียนบ่ค่ะ เนื้อหนังดีค่ะ เอาไป เอาเอาไป
เอาไปเป็นคู่ฝูงเนาะแม่เนาะตัวนี้นะครับ ราคาได้แม่ตรงสิ
ตัวนี้ห้องอยู่สี่หมื่นสองค่ะ
สี่หมื่นสองพันบาท
จ้า
เอาไปนะครับตัวนี้ห้องว่าสี่หมื่นสองพันบาทครับตัวนี้ ถือว่า สมส่วนนะแม่เนาะไปยังไงเนาะวงเรานะแข้งขาก็ดีพี่น้องครับสมส่วนอยู่นะครับขั้นของก็ใหญ่อยู่นะครับ
จ้า
มีเบอร์ติดต่อป่ะล่ะแม่
นี่ค่ะ
เบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดเก้าหก
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้าคุณแม่ซื้อยังครับ
ค่ะ อ่า พอ พอให้โลค่ะ
พ่อไฮโลโอ้
จ้า
พ่อไฮโลคนโกหกเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่เห็นโดนค่ะ
ครับ มาเห็นโดนเหรอครับเนี่ยเอานะครับจะบาทไอ้ตัวสิ
หมื่นเจ็ดครับไอ้
ฮะ
หมื่นเจ็ดครับต่อรองได้
หมื่นเจ็ดตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
โตแม่ครับแม่สาวครับ
แม่สาวหน่อยอายุเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณสิบสองสิบสามเดือนสิบสี่เดือนนะครับ
สิบสองสิบสามสิบสี่เดือนเองนะครับเนาะ
ครับ
เอาคุณนะครับคุณว่าเป็นแม่สาวหน่อยอายุสิบสามสิบสี่เดือนตัวนี้นะครับ เป็นยังไงเนาะลูกตัวใดตัวนี้หูบอ
ผมเกิดเป็นว่าลูกผสมหลอดจักสิโตใดวะไอ้
ผสมหลอดตัวรูตัวใดเนาะ
ครับ แข้งขาเบื้องแข้งเบื้องขาเรียบนี่ก็ดีครับหน้าตาก็ดี
เอา เอา ราคาอีกรอบนึงครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้ครับ
เอาช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
สี่สองสี่สี่ครับ
สี่สองสี่สี่เนาะไอซีครับไป
คือแป้งทางจตุครับ
อ่าโอเคครับผมรบกวนแล้วครับขออย่าไม่ขึ้นเด้อนะครับ
ครับ
โอ้ไม่ได้ตัวยังไงงามเพียงนะครับวันนี้นะครับ โอ้หลายคักวันนี้นะครับ เอาอัน จะบาทละพอตัวนี้ หมื่นสองอันตัวนั้นเลยครับ มาน้ำกันมาเครื่องหัวมาผู้เดียวนี่ ห้องไว้หมื่นสอง เอามาตัวพอมือนี่ เหลือตัวเดียว หนึ่งหมื่นสองพันบาท โอ้แต่ว่าเป็นยังไงนะพอเนาะ ต่อรองได้อยู่ ต่อได้มาได้มาได้แล้วพอหันคิวเอาดีอะ ห้าร้อยเนาะ เอามีเบอร์ติดต่อพอ มีเบอร์โทรป่ะ ของผู้ใด ของเบอร์ลูก เบอร์ติดต่อเบอร์ยังครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามสี่ครับ
ห้าสามสี่
หกหกหนึ่งแปดครับ
หกหกหนึ่งแปดซื้อยังครับผม
หนุ่มลงสีครับ
ซื้อยังก่อน
หนุ่มลงสีครับ
หนุ่มเมืองศรี
ลงสีครับ หนุ่มลงสีครับ
หนุ่มโรงสี
ครับผม
โอ้โอเคครับ เป็นยังไงนะพ่อเนาะ แล้วตัวนี้นะครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าบ่าว
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเลย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
มันเป็นลูกตัวไหนครับนี่ แต่ว่าแข่งขาไปยาวนะพ่อเนาะ
เขาเจ้าบอกผมว่าเป็นลูกเพชรลำโขงเด้แต่มันบ่มีใบให้ผมผมก็ให้เบิ่งเอามันเป็นกล้วยน้อยมันก็ได้หาเดือนครับ
ลูก โอ้ย เขาก็ได้หาเดือนเนาะตัวแม่พร้อมเนาะ
มันก็สิเป็นลูกมีพออยู่ดอก บ่ชัดเจนครับใส่คำว่าบ่ชัดเจนซะ
บ่ชัดเจนแต่เนาะแต่ว่าหางงามอยู่ห้องหมื่นเก้าพัน
แข้งขาใหญ่ตีนดี
แต่ว่าเป็นเป็นยังไงนะครับเนาะ
เพิ่นขายแม่มัน
โอ้ มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้าครับ
ห้าเก้าเจ็ดห้าพ่อเซ้งครับพ่อ
ไอ้ผาเจริญฟาร์มละเอียดครับ
อ่าโอเคครับผมมาเกินแล้วครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับห้อยพ่อไปใส่มือนี่
พ่อได้มาตัวหนึ่งวะ
ใส่มาตัวหนึ่ง
นี่แหล้วท่อง ราคาถือดิ
เตี๋ย ราคาถือกว่าพ่อ
ราคาถือวะ
มันถือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โปรโมชั่นเลย
โปรโมชั่นเลย
งาน
เครื่องนี้ถือเท่าไหร่ถือ
สี่หมื่นแน่ๆต่อได้ สี่หมื่นสองค่อยท่องท่องตัวดีพร้อมเด้
ผสมทองแล้วพ่อ
แมนนี่
ตัวทองแล้วชัดเจนแล้วมั้งนี่
ตัวท่องได้แล้วสมสร้างกุดอนไว้
ผสมสร้างนั่นไว้ตัวนี้
แมน
ตัวนี้ตัวนี้เนาะครับตัวนี้
สี่หมื่นสองหมูหัน
จะเดินพอผสมไว้นี่ จะเดินแล้วผสมไว้นี่
มันมันหาหกเดือนแล้วบ่
หาหกเดือนนะพอเนาะ
นี่นี่เบิ้งมึงหมูหันเบิ้งกันนะมันพ่อไป ซื้อเขามากันเขาค่อยผู้เฒ่า
ควายบัวเทาแต่ว่าตัวทองมึงแล้ว
อ่า ตัวทองแล้วท้องแล้ว
เอาสร้างอุดรนะพอเนาะ
ครับ
เอาพี่นะครับเรามาผสมแล้วสร้างอุดรครับตัวนี้นะครับ เอามาตัวเดียวพอมือนี่
ตัวเดียวเลยตัวเดียว
มีเบอร์ติดต่อพอ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ห้อยหมู
หอยหมูนะครับเนาะเอาผมมากดแล้วพ่อ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันบาทนะพ่อเนาะ
ลดได้หลายอยู่ดิ
ลดแต่ไรอีก
แมน
อ่าโอเคพอผมกดแล้วครับ
ครับผม